ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถฉีดได้นะครับ เห็นไหมครับ เราจะสามารถสวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วครับ อยู่ที่โคกหนองนาเหมือนเดิมนะครับก็มี เอฟ ซี สอบถามมาเยอะนะครับว่าไอ้ปั๊มตัวสีเขียวนี่มันส่งไก่ได้ขนาดไหนนะครับ มื้อนี้ก็จะมาทำให้ดูนะครับพอพอดีเอาสายสายยางมาประมาณ เกือบ เจ็ดสิบแปดสิบ เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยสายยางสีเขียวตัวนี้นะครับเป็นสายยางประมาณ หนึ่งนิ้วหรือหกหุนนะครับ ประมาณประมาณหกหุนนะครับ สายยางตัวนี้ยาวไปนู่น เดี๋ยวผมจะทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่ามันส่งไปไกลแล้ว แรงมันยังเหลืออยู่ไหมนะครับ แรงแรงอัดหรือว่าแรงเราจะสามารถฉีดได้บอลนะครับ ซึ่งเราจะดูดน้ำจากตรงนี้นะครับ ดูดน้ำจากข้างล่าง ขึ้นมาประมาณหนึ่งเมตร สองเมตรสามเมตรนะครับประมาณสามเมตรนะครับแล้วเราก็ส่งตรงไปนู่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ โอเคครับปลายสายน้ำมันจะแรงขนาดไหน เดี๋ยวให้พี่ที่สอบถามมานะครับได้ดูด้วยกันเลยนะครับ นี่คือปลายสายนะครับ จากแผงจะอยู่ตรงนู้นนะครับ นู้นนะครับ ก็ไล่ตามคูคันคูตรงนี้มานะครับเนี่ยมาถึงนี้อ่ะน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถฉีดได้นะครับเห็นไหมครับ เราจะสามารถฉีดได้ ในระยะไกลขนาดนี้ ยังฉีดน้ำได้สบายนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ในการดันน้ำขึ้นมาประมาณสามเมตร แล้วก็ ส่งไกลประมาณ ก็น่าจะถึงร้อยอยู่แต่ ระยะทางตรงนี้ก็ ประมาณเจ็ดสิบเมตร แปดสิบเมตรนะครับ ก็ทดสอบให้ดูนะครับว่า ในการ ดันน้ำขึ้นแล้วก็ส่งน้ำไกล ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ทดสอบให้ดูนะครับสำหรับพี่ที่สอบถามเข้ามา ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ